ษ
มูเลยถามหมขึ้นมาถ่ายหูนำ
เกือบถ่าย
ก็จนบ่ได้
หา
ก็จนบ่ได้ทายหูกันทุกคน
คนว่า
แบบเพชรเจ้าอ่ะ
ตึกสิให้นำได้จังหน่อย
เออ ยังไม่สุดโซ่ มุกออนมุกออน
แต่ก็ดีขึ้นหรอ
ไปแก้นต่อเขากะ
ถ้าก็ไปแกนต่อไปแกนต่อนี่นั่งนั่งกินน้ำ
ตังมาให้ในกว่า
แล้ว
ดิเอาตังมาให้ในคุณเอาสกอตเทปแบบแบบที่ขาวขึ้นเวทีนั่น
ตัวว่าตอบคำถามตัวสุดท้าย ค่ะค่ะไหล
สบายดีโอ้ยสบายดี
สไปไซ
ข้างล่างก็สีตั้งนาน
เอากับพี่ตอน
พี่เกิบ
เออ
มีสองคน
ตอนเต้นอันใด
เออสองคนนั่งอันนั้นกับพี่ผลิตคือกัน
เออ
เออเขาไปสังเกต
คันโบพิกหันกาอะไรที่นึงของอริตาเลิกกับหมูเดแบบทีมพวกเพิ่นหนะเต้น
คะแนนโบทเท่ากับสามหมื่นกว่า วันนี้มีคนดังมาหาอีกแล้วทุกคน เมื่อคืนก็พากันไปอยู่ นั่นภาษาเฉพาะได้กินตุ่งๆหน่อยหนึ่ง เออ นะทุกคนสบายดีเด้อจังนายชายเบิ่งว่ามีใครมาเยี่ยมนะบ้านสีขาวมันนี่ ติ๊ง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 นี่อากอย
สบายดีสบายดี
คือหล่อวะ
คลิปใหม่วะนี่
หล่อวะ
หล่อเนาะเบิ่งนะ
หนาวว่าท่านอาบ
น้ำพระท่านอาบแต่มีกลิ่นตุงๆ
ยังยังเงียบอยู่อย่างนั้น
ยังยัง
สี่ติดแขว
ครับซีติ๊กอะอะไรทำนี่อ่ะ
เมื่อคืนนี่ทุกคนก็เชียร์สุดยอดแล้วเนาะ
เชียร์สุดยอด
ได้กำลังใจหลายอย่างอยู่ลิตาก็ได้ใจหลายคน
ในใจทั้ง
ไหลใจกรรมการไหลใจเอฟ
ได้ใจกรรมการ เอฟ ซี ยังเพียงแต่เพิ่นไปอันตอบสะดุดไม่ซื่อๆก็เลยว่า
น้อยเดียวนะ
คำบสะดุดไม่เพิ่นกันเด้อลิตามันบ่เป็นใจหลายอย่าง
น้อยเดียวหนึ่งมัน
เกิบ เป็นเม่น
เกิดเป็นเออไม่แหละค่ะสบายดี ไม่เป็นไรเด้อ
มาปะนะบอ
พี่พี่
บอกเลย
ขอโทษ
มาปะ
บอนะ
มีเวต่อไปอีกแล้วเด้อมาปะ
มีขอโทษ
ขอโทษขอโทษ
มูเลยถามหมขึ้นมาถ่ายหูน
เกือบถ่าย
ก็จนมาได้ทายก็จนมาได้ทายหูกันทุกคน
คนว่า
แบบเพชรเจ้าอ่ะ
ตึกสิให้นำได้จังหน่อย
เออ ยังไม่สุดโซ่ มุกออนมุกออน
แต่ก็ดีขึ้นหรอ
ไปแก้นต่อเขากะ
ถ้าก็ไปแกนต่อไปแกนต่อนี่นั่งนั่งกินน้ำ
ตังมาให้ในกว่า
ตังมาเนี่ยดิเอาตังมาให้เนี่ย
ท็อป
นี่ดิอ่ะอ่ะหน่อย บอสเลยได้ลองอันดับหนึ่งกับเวทีแรกคือว่าเก่งนะ เขาถามว่าเขาบุมีพลาดเลยมันกันโตคำถามเลย
ผ่านหลายผ่านหลายผ่านหลายอย่าง
อดีตก็หาย
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นกะบ่หงุดหงิดนี่แหละแบบว่าเพิ่นเป็นเมนนะ
กับ
เกือบก็ขาด
แม่นบ่มีสมาธิหลายอย่างแน่
แบบมันมีอุปสรรคหลายนะ
คิดนำเกิบ
เกิบแล้วมันยังเนาะ
ตัวลมมันมันขาดบ่ตัวผิด
มา
เกิบขาด เออโอ้ย
เขียนสกอตเอา
เครียดสะกดเอาแต่เกิบ
อิลีสบะ
ป้ายังได้อีกเสย
สกอตใส่
ยังบ่ ตอนเดินสุดลาตีหันมันได้ขนาดนั้น
เออมันอยู่เนาะ
ขาดเกิบขาดเออ
เขาจนว่า ตั้งแต่ชุดลาตี้ออกมาพุ่นนะจนสิโมงเลยจนเฮ็ดตึมตึมไปเลย
เออ มันเลิศ
เฮาเลยมั่นใจแบบว่าเนี่ยเนาะ
ข้อยท่าแต่คำตอบเพิ่นซื่อๆแล้วเพิ่นว่าสะดุดนิดเดียว
บ่คันเพิ่นตั้งใจเล็งซื่อหน้าซื่อๆนะ เพิ่นแบบ คิดเนาะแล้วเพิ่นหันหันไปเบิ่งคนแล้วมันก็เลยแบบตื้นตันใจแน่น้อยหนึ่งก็เลยอ่ะ
เพิ่นก็ตื้นตันใจนำแหน่ให้แหน่เพิ่นก็ได้ ตอนนั้นแหละก็บ่มีสมาธิเลย
บ่มีสมาธิที่ว่าไปหลังเวทีแล้วเขาหุ่มใส่เขาดีใจ
กับหมู่อันนั้นเด้เพิ่นนี่ต้นหมู่
แต่อีต้น
อลิตา
นะ
หมู่
มันก็ เนาะคนเฮาเนาะเวทีแรกเนาะ
สิกลับ
เฮาเฮา
ตื่น
บ้านแล้ว
เป็นคนอ่อนไหวอยู่แล้วนะ
เต้นเนาะ เออ
และอีต้นหมู่หมู่แต่ละคนแบบว่าเขาตั้งใจมา
เออ
เขาคาดหวังหลายคนเลยเห็นแล้วข้อยใจนำกับเขามาปลอบมาแบบให้กำลังใจว่าเฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ได้แฮ่งสิให้หั้นนะสมาธิก็เลยบ่ได้อยู่นำเนื้อนำตัว
โอ้ย ต้องได้ต้องได้คอยเห็นตอน
บ่ตอน ตอนเพิ่นเข้าประกาศอันนั้นเฮ้ย
ตอนนั้นเจ้ายังอันนั้นอยู่มีตอนเดินมาคอยเห็นนั่นนะ
แต่ว่าเกือบพลิกเกือบอลิตาพลิก
ป้าทุกคนพูนเอาสกอตเทปแบบแบบเจ๊ขาวขึ้นเวทีนั่น
ตอนนั้นน่ะหันเฮ้ย ตัวว่าตอบคำถามตอนสุดท้าย
นี่เลยมัน
อันนั้นตื่นบ่
ตื่น
ที่จริงหันได้เบิร์ดแม่นบ่
มันเป็น
บอเพิ่นแนมเพิ่นแนมข้างอะนะเพิ่นแนม
ลืมลืมมันลืมมาเดียว
เออคันจะคันจะบ่แน่มึงหกข่อยหันจะสิได้เพียงแต่ว่าเพิ่นตื่นแน่มึงเฮาแล้วก็แบบ
ข้าง อันนี้มันตื่นตื่นเต้นแน่แบบ เฮาอุตส่าห์
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วมันก็เลยลืม
เฮาอุตส่าห์นิ่งๆไว้เฮานิ่งๆแบบบ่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 กล้าแสดงเสียง
ใจอลิตาเลยตัวนี้ คันจะบ่บ่สนใจบ่ข่อยแบบตั้งหน้าแบบเออแน่มึง แน่มึงแต่คำถามเจ้าตอบแต่มันคือได้จานเดียว
อืม บ่อยู่สะฝน
สิได้ แล้วก็หยุดนิดเดียวเนาะเป็นสตาร์ทจานเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วก็อันนั้นเด้
เดี๋ยวเนาะทุกคน เดี๋ยวอลิตาก็สิออก
เจดอน
เจดอนโทรมา
เมื่อบ้าน
ทุกคนสบายดี
นี่ค่ะค่ะไหลอีบ่ล่ะ
สบายดีโอ้ยสบาย
อัดกันไหล
อัดได้ให้เลย
ดี
เออ
สบายสาย
สี่ข้างล่างก็สี่ตั้งหน้าก็คนละสอง
ไปหาเด็กน้อย
ก็สิออกเมื่อนอน
เอ
โทรมา
บ้านส่วนอลิตาเนาะมาส่งอลิตาคือสิบ่ได้เมื่อประเทศ
อ จังมาอาจสิได้อันนั้นอยู่นี่กับเพิ่นแน่
แล้ว สิรอนโทรมา
ยินดีนำเด้อ
บ่ได้มงซ้ำเลยเอ้ย
เก่งหลายเก่งหลาย
เออเพิ่นก็คุยกับเมียบิ๊กใหญ่นะสิบ่กินเพอซะบ่สิกินเพอหรือกินหยัง
กินอันน่ะมาแล้วเมื่อกี้นี่
กินอะไรซะบ่ สิกินข้าวกินปีกไก่บ่
เก่งแล้วทำนี่เก่งแล้ว
อุ้ยเก่งแล้วอุปสรรคเฮาหลายเฮาขนาดนั้นเนาะ
แม่น
ค่อยเกิบอยากให้เห็นเกิบอะนะนะทุกคนจนพันเอาสกอตเทปเป็นพันแบบเดินสุด
เกือบจนฮัก ตัวว่าโจล่มหัน ข่อยก็อลิสจนให้
โอ้ไพสิบอลนะตอนสะดุดเฮาจนห้องแบบว่านะ
ป้า ดีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ล้มมันเสือปึ๊บมันก็ลุกขึ้นปั๊บเออเลยโอ้ย
นั่นแหละเฮาห้องป้า ย่านแบบว่า
ตกใจเลยโอ้ย
ไปหาลูกกันเด้อ
โดย
อืม ไปมิดแกนมิดแกน
เออ
พี่น่ะ
ไปมิดแกนต่อ
อืม เฮา
เออ
แรงบันดาลใจตอนนี้เฮาก่อนอันนี้ก่อนพักเฮาพักหายใจก่อนหน่อยหนึ่ง
เหลือใจตัวเอง
อู้ไผก็โอ้ยขอจนว่าอาริต้านะ ขอจนว่าโอ้ยอันนี้นะพ่อแห้งกับอาริ
เออสุดสุดนี่เฮาจับสลากอ่ะบ่ในสุด
แม่น
แม่นจับสลาก
ข้อยก็ว่าเห็นบ่ข้อยว่ามันจะขาวอยู่
กูว่าแล้
คันคันอาริต้าเลยสุดสีดำมันคือโอ้ย
ว บ่สีดำหรือสีนะ
เออสองอันฮะ
คอยอันนั้นอยู่บุญแต่
อีหยังก็เป็นใจแล้วเบิดเนาะอันนั้นเนาะแล้วจกสลากยังได้แหม
หุ่นนะนะ คันผู้อื่นใส่สุดนี่ตาย
เออ แม่นดีแต่ว่า
แต่อลิตา
อาริต้าใส่ได้หุ่นเด้เออแต่ว่ามันบ่เข้ากับเพิ่นสีค่ะ
อลิตามีเอวส่วนเอวสูงอะนะ เออ มัน
คันไปได้สองสุด
จุกคอยว่าอันสุดนี่ต้องจับสลากให้แท
เลิศ แม่น้อีหลีเนาะได้จับสลากเขาเลือกบ่
จับสลาก
โอ้
ได้
คันได้สุดสีดำหรือสุดส
เขาบ่ให้ใส่สุดคือกันเนาะแปลว่าสิบห้าคนสิบห้าสุดเนาะ
ี บอ final เนี่ยมันมันไม่เลือกอันนั้นเลย
บ่บ่บ่
แต่สุดเขียวเฮาเองบ่
สุดเขียวค่ะสุดอันนั้นมัน
เออ
เขาเลือกให้เองบ่เขาเลือกให้
ต้องเลือกให้
เออแต่กันเลิศเนาะ
งามเขากับเพิ่นหั้นนะ
สวยงาม มันมีสองสามสุดงาม
ตอนสุดเป็นทีมมาก็งามคือกันตอนออกมาก็
ค่อยมากค่อยมากตอนแดนฮะก็ยังบ่
ก็งามคือกัน
เออเขามัก
ได้อันนั้นเนาะ
เออตอนเพิ่นลึงผมเนี่ยค่ะโอ้ยเลิศข้อยจน้ว่าหนาว
โอ สะบัดแบบขนาดขนาดเกิดไปเลยนะ
โตเด่นกว่าหมู่ตอนน่ะ
เออ
อหลีแต่ว่าคิดว่า
คนกรีดเลยนะ
คันเจ้าบ่พลิกหั้นทีมเพิ่นได้ที่หนึ่ง
เพิ่นตอบพอแปดดีแห้งไงดอก
ก็บ่ได้พลิกพลิกกันนะซื่อๆพลิกซะบ่
ขาอลิตาพลิกหน่อยหนึ่งน่ะเด้เอ้าก็พลิกตอน
อ่ะเขาพลิกจนเกือบค่ะ
พลิก
เออก็เกือบหักหั้นเด้
มีสองคนพลิกหาในทีมอริตาเออสองคนนางอันนั้นก็ผลิตผลิตคือกัน
ตอนเต้นหันใด
เออคัน
เออขอบ่ได้สังเกต
สองได้
คันบ่พลิกหั้นก็ได้ที่หนึ่งของอลิตาเลิศกว่าหมู่เด้แบบทีมพวกเพิ่นหั้นนะเต้นได้
คะแนนโหวตเท่ากับสามหมื่นกว่า
แม่น
กรรมการกับเฮาเข้ารอบแล้วก็ยังยังอะไรอีกเนาะ
ก็อย่ามัน
ยังประกาศอีก
ได้ข่าวสองเทื่อ
ยังไปรอบสอง
ได้ข่าวช่องเถื่อ
แต่ว่าเราประกาศผิดเด้อป๊า
ธรรมดาประกาศสองเถื่อไปเนี่ยต้องเอามงไปเลย
ด ข้อยจนว่า
บ่ได้ผิดมันมี
มัน
มันมีสองชื่อ
เขียนไว้นะหั่น
ไม่
นะหั้นเพียงแต่ว่าเพิ่นเอิ้นผิดซื่อๆ
เดินซีดบ่
เราเอิ้นย้ำซื่อๆนะตอนเพราะ
เออ
ตอน
ว่าได้ตัวโหวตแล้วก็มาได้ตัวนี้อีกหั้นนะ
เออเออ
เออ
ได้คะแนนกับนำกรรมการ
อาจจะแบบงงเนาะทุกคน
ผ่านหลายอย่างนะข้อยข้อยเป็นคนออกไปตอบคำถามในปีแล้วข้อยคิดว่า คนที่ คันสี่ข้อยได้ยินแบบศูนย์สี่นี่แหละ ตัวข้อยออกไปย่างตำกับลาวหั้น
เออ เออเออ
เพราะว่าข้อยคิดว่าข้อยเป็นคนออกไปคำถามออกไปตอบก่อนแล้วคือสิแม่น
อ้าว ข้อยก็ได้ยินจั่งซั้นคือกัน
ทุกคนก็ยังว่าศูนย์สี่
ตามหมายเลข
เออ
เนาะจะเขาโดดกันแบบว่า
อ้าว ของมันหนึ่งอันหนึ่งสี่กับศูนย์สี่มันสี่คือกันจั่งซี้นะ
แล้วก็ บวกบวกกลับไปเห็นซุมเจ้ากระโดดขึ้นแล้วคือสิแม่นตัวเองแล้วก็ย่างออกไป
อาชิบโดดแล้วศูนย์สี่ได้ยินครับนี
อ้าวเขาว่าศูนย์สี่ว่าแต่เขาสิโดด
่
ตอนหอแปดป่าวะ
เฮ็ดหยัง
บอหอบสามคน
รอบสาม
โอ
สุดท้าย
้
คนสุดท้ายแล้ว
คนแรกคนแรกเจ้า
หมายเลขแรก
คนแรกน่ะเด้
เฮาซีนะฮัน
เขาประกาศหนึ่งสี่แล้วเขาคิดว่าศูนย์
บัดนี้บัดนี้มาหนึ่งสี่อลิตาคิดว่าศูนย์สี่แล้วจ่ายยังออกมาตามกันเนาะ
เออ เป็นไพ่ไพ่กันเนาะเจ้าจนโดดเนาะศูนย์สี่โอ้อาริตาเป็นไม้แรกๆเขากระโดดไปว่านะ
ว่าเขาตามกัน
โทรศัพท์กูจะตก
เออ
ทิ่มโทรศัพท์เลยนะ
แบบว่า เพอเพออยากอยากถามเอินถามเลยว่าอันคอโซก
เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งสิ ออกไปบ้านอลิตาเนาะทุกคน
เออจะเอินไผ่คนทำอิฐ
เอิ้นเอิ้นหนึ่งสี่
เราถามเราแล้ว
อันกลับไปเบิ่งไลฟ์สดคืนหั้นหนึ่งสี่แต่ว่าตอนเราไปอยู่ในหั้นเสียงโห่มันหลายเราผัดได้ยินว่าศูนย์สี่
เออ เออ
เออ
อืม มันเป็นนะ
บอกกับเราตื่นเต้นแหน่
ตื่นเต้นไหมยังเพื่อสินเนาะ
ใครแต่ได้ข่าวซ้ำๆเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวจักหน่อยออกไปบ้านอลิตาต่อเนาะทุกคนไปส่งอลิตา
คนต่อไปก็เป็นเฮาเลยเด้
ศูนย์สี่หนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์สี่เขาก็โอ้ย
ว่าศูนย์สอง
โล่งใจไปบอลเนาะ
ซื้อแต่เลขซื้อ
จะ นึกถึงอลิสนะอลิสมันให้ทำอิสได้
อลิสกับกูหาตอนว่าอันนั้นฮะ
อลิสให้ได้ตอนแบบว่าประกาศ
อีอันนั้นเดมันอยู่ข้างโมริสนะมันหูว่าอีเบอร์หนึ่งสี่อะไรแล้วกูจนบ่ง้อยเลยนะกูบ่ลุกเลยมื้อนะกูบ่ปากเลยไอ้อลิสว่า
ของของคอยหัน
เฮ้ยอีหนึ่งสี่ไรแล้วว่าซั่น
อย่าอีอย่าอย่าอี
มันวาจั่งซี่เลยอ้าว ไอ้ซ้อนควบมา
สอนความกับเจ้า
หนึ่งสี่เขาได้เด้อเอาขอจะคือจักอย่าบอกไปเลยสาวขอยสิขอยสิรูดเอ้าเฮ็ดจังไดอันหมู่
เขาได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาบ่ได้สะดุดคำถามคำตอบเลยเด้
เขาอันนั้นหมู่อลิสหมู่อลิสเป็นหมู่กับนางงามนี่เขาแชทลงกลุ่มว่าซั่นโอ้ยเขาว่า
ไผเบิ่งก็ฮู้แหละ
บอกคอยคอยเห็นตั้งแต่
เออมันบ่สรุปแต่มันเดียนแบบยาวเลยถ้าลาลิตาแบบยาวสิก็โอ้ยมีสิทธิ์จ้า
กับ สุดน้ำฮะแหละสุดเฮา
เลือก
สุดแน่
เออก็แต่ว่ามันคำถามนี่มันสำคัญที่สุดเด้อเจ้าค่ะสำคัญกว่าสุดอีก
ดีแหละเขาจะบยมชื่อเจ้าเสือนะฮะ
เอออยู่ในคำถามมาแหละ
แม่น
เออ
ตัวนั้นแหละ
สำคัญที่สุด
กินข้าวแล้วพ่อ
ตอบไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปหยุด
เออ
อืม
แบบ
ตื่นสตัน
บ่เพิ่นแนมข้างพอเห็นเอ้าคือบ่โฟกัสจึ๊บเจนนะ
มันข่อยแห่งสิยุดคืออีนั่นผู้ที่ได้ขอบใจเขาไปเลยคือ
เออ
นั่ง
อันนี้ยังมี
กฎหมายเลข
อันนั้นก็
สติ
สิบสองอะ
เออ
ได้เสียงตบมือตบมือเพิ่นยังได้สติมา
เนาะ เนาะไอ้เพิ่งจะเสียดายเนาะ
นั่งอันนั้นก็ตอบแป๊บเดียวหนึงแล้วก็หยุดแล้วก็
ต่อ บ่
คือขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจหรือบ่บ่แล้วบ่ได้ขอบใจเลย
เออแล้วไปบ่เป็น ขอบใจ
อลิสขอบใจบ่
นุบนุบจังซี่แล้วก็เขาไปเลย
เนาะเบอร์
แต่เราบ่ได้ว่าโอ้ขอบใจ
แห่งเบิ่ง
คำคมก็
เรา
เรานก
บ่ได้มี
บ่ได้ว่าอ่อนบ่
ซื่อๆ
คำ
เรามี
ค่ะว่า
สุภาษิตบ่ได้มี
แต่โนบซื่อๆบ่
เราเราไปบ่ได้นะเออมันสตาร์ทเว้ยมันเป็นอีหยังที่แบบมันแบบคือของอี
ไปบ่ได้ ปีหน้าก็ส่งผลนะ
อันนั้นรุ่นเอื้อยเลย
หยังมาตัดคอบ่เฮ้ย
เวลาจะส่งมาพ้น
อันนั้นรุ่นเอื้อยเลย
ต้องหาบ่
ของประกวด
ไปพอดีแล้วว่ายังบ่ออกไปตอบคำถาม
บริตาตอนคือ
<laughs>
เรามาปีที่สอง
บ่ไหลมันคือแบบมีหยังมาตันแบบเนาะ
แม่นคิดบ่ออกว่าสิเว้าคำตอบใดอีกก็เลยว่าดังคำสุภาษิตที่ว่าเลย
เออแบบตันปึ๊บเลยเป็นบ่
อู้จะอันนี้เก่งแล้ว
ก็ได้อยู่เฮามาตัดแต่
เป็นเฮาเข้าขนาดนะตื่นเต้นเฮาสิรุ่นเฮาสิจังใดจังใด
โอ้ขอยย้านเขาเองบ่ไปบ่เป็นเลยแหละ
ตายไหมแต่กระ
อันนี้ยังแบบแบบเฮา
ต
บิดหอบแปด
ตาย
ายออกไปนี่จัง
ขนาดเฮาแบบพวกเก่ง
เขาจะขึ้นจักสิเว้าอิหยังได้เป็นหยังได้บ่ได้เด้อมันยังได้พอดีบ่ได้ตายอันนี้อดิตายังว่ามีสติเออ
เออ เก่งเก่งมีสติ
ได้อยู่
แต่บ่มีสติหอบท้ายแหละหอบสำคัญซะ
อืมเสียดายดิเนาะ
จุ่มนี่ก็ได้เลยเด้
น้อยเดียวเฮ้ยนิดเดียวแต่ก็บ่ได้มิดเถิง
อู้ซ้ำนี่ก็ถือว่านั่นได้ เวทีแรกได้ได้ขนาดนี่
สิบวิ
มิดข้าวดึงผู้ที่เฮาก็ตบมือ
เขาก็ตบมือหามิดแล้วก็จบเลย
เฮาก็ตบมือแล้วเพิ่นก็ไปต่อได้
หาเจ้าคืดนะคันบ่ตบมือก็แฮ่งสิมิดเถิงเขาว่า
บอส
เขาว่าบ่ตบมือแล้วดีก่อนนะเขาว่า
ช่วงนั้นแบบว่าตื้นตันใจละกาตกใจนำได้ฮะ
มันแฮ่งสิตกใจเนาะตอนตบมือ
แต่เพิ่นก็ยังได้แต่เพิ่นยังยิ้มแบบว่ายิ้มยิ้มสู่เอาเถอะ
ตบมือเห็นกำลังสิเว้าออกมาแล้วตบมือมาแล้วก็สึกทางอื่นเลย
แฮ่งลืมเลยนะฮะอีดีอีดีจะขาวมันเป็น
ได้ยินเสียงคนโห่
เออ
คนโหบอกกับมาโหตอนเพิ่นสะดุดแล้วเขาเอาเขาเขาเอาขึ้นนะนะ
ตอนจะตอบคำถามแล้วก็ ตอนอันนั้นหันทางหลังมีแต่คนเสียเบอร์เจ้าแล้วเขาอยากให้เจ้าได้หมู่
หลายแหละเขาโห่เขาตบมือให้
เนาะเจ้าค่ะเนาะ
แม่น
ศูนย์สี่ศูนย์สี่อยู่ละลายหนึ่งหัวข่อย
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
เขาบอก
บัดนึง
เขาเขาบอกว่าสิได้มงตั้งแต่หอบแปดพุ่นนะเพิ่นตอบคำถามเรียนไลออกเป็นคนแรกพุ่น
โอ้
เออเพิ่นตอบ
เออ
คากกว่าหมู่ตอนหอบแปดหั่นเออ
ตั้งแต่พุ่นเออ
เรียนไรกว่าหมู่เออ
ตั้งแต่พุ่นแล้วเรียนไลคนแรกอีกแบบบ่ได้ของค่าแล้วก็ขอขอบใจแล้วก็เข้าไปแบบสง่าจบ
คนหลายๆคนแรก แล้วก็เดินแบบบิดอย่างแบบนั้นจิจิกกล้องเออแนมเบิ่งกรรมการแล้วก็มาจิกกล้องแล้วก็เออเล่นบ้าน้อยหนึงโอ้เขา
แล้วก็จิกกล้องเอ อเขามากตัวนี้แหละ
เขาก็บ่ให้เจ้าตอบเป็นคนแรกอีกเนาะ
เก่งเก่ง
ตอนนั้น ท็อปสามน่ะ
อ่าและ
เนาะ
ถ้าเป็นคนสุดท้ายนี่
ไปตามเบอร์
คัน
กดดันเลย
คันคนไทยแหละก็คือสิโอเค
เออคือสิบ่
เพราะว่าเขาเข่า
กว่าคือสิแบบ
ลืม
ก่อนเด้
เออไล่เฮาจื้อได้เฮาเล่าไว้สินะ บัดนี้มันไปเห็นเขาตอบก่อนแล้วมันเป็นแบบ เฮาตื่นเต้นนะย้านบ่ได้เออคันเฮาเป็นคนแรกใครแน่ขึ้นไปก่อนค่ะ
เปลี่ยนกันขึ้นเนาะ
โอ้ยเป็นเฮาเฮาตายไม้ตั้งแต่อันนั้นไปกำลังสิเอาไม้เข้าปะ
เออ
อะไรนึกออกป่ะ อันนั้นว่าเฮาเก่ง
กล้องบ่
ก็เลยรู้สึกคือซะว่า
เอาเครื่องมาเลยติ
อย่างน้อยเราเป็นหนึ่งในสามที่ยังบ่เคยผ่านเวทีเป็นเวทีแรกของเรา
เวทีแรก อุ้ยแสดงมุฟออนในวัยเด้เนี่ยฮะ
แต่ในสอง แต่ในสองคนเขาหั้น
อืม
แสดงว่านางมุฟออนในวัย
เขาก็เคยเป็นรองมาแล้ว
เขาประกวดเลยนักถิ่นไทยงามกะทินแม่เพื่อนอยู่ทั้งหลังคอยคอยทำอีลิ้นทาเพิ่นสูดลิด
<laughs>
เบ้าหันเบ้านี่แล้วก็มีอันนั้นอีกกับลิ้นทาไม่สามครอบครัวในทางหลังฮะ ลูกชายคอยลูกสาวคอยลูกสาว เอากูด่าไปแล้ว
เอ้า
บัดตอนนั้นใส่ชุดแดงมา เอาเอาอีกแล้ว ลูกน้องสาวคอยตอนใส่ชุดแดงออกมาทำอีดิเพิ่นใส่ชุดแดงมันมันพึง
นางก็เลยตอบคำถามดีแล้วนะ เราบ่ได้ตื่นไม่เด้
มันนั่งบ่ตื่นมานั่งผ่านเวทีอันนั้นทิน
เป๊ะเวอร์เลยบ่ได้เป๊ะ
ทินไทยงามอย่างสักอย่างแหละเพิ่นน่ะ
บ่เราอันนั้นเราเป็นนางสาวอภรณ์เผ่า
อ๋อ
ทั้งเบอร์ทั้งสองคนแม่นทั้งสองคนแม่นผ่านมาเวที
นั่งกับเกณฑ์เวทีเลย
เปลี่ยนกันห้องนะฮะ
เดียวกัน
บ่แต่ก่อนคนในมงไหนคนเซโนมงเขาอะ
ตอน
คนเซโนค่ะได้ห้องหนึ่งและนางผู้เบอร์สิบสี่ได้ห้องสอง
ว่า อ๋อ
และมาบัดนี้ค่ะนางผู้สิบสี่ค่ะได้มงและนางผู้สิบผู้ที่สองค่ะได้ห้องสอง
อันนี้มาห้องต่อเปลี่ยนกันห้องกัน
เปลี่ยนกันห้อง
แล้วก็มาเปลี่ยนกันห้องนะก็เป็นประสบการณ์การเนาะทุกคนเท่ากับ ยินดีนำเพิ่นแหละเป็นเฮาบ่ได้ขนาดปากเก่งๆแบบขึ้นไปตาย
โอ้ยสิเว้ายังออกกระดานก็ยังสั่น ขนาดออกกระดานเฮียนซื่อๆยังสั่นอันนี้คักแล้วถ่ายทอดสด
คอนละมักตอนสะบัดผ้าสะบัดสีเขียวนะสุดสีเขียวสะบัดป๊าด
คน เห็นอยู่คักอยู่
คักในแห้งนะ
แต่ก็พลาดอยู่ตอนสะบัดอีกบาทหนึ่งค่ะมัน
แบบมืออาชีพ
บ่เป็น
มัน
ก็ได้บ่เป็นหยังบ่มีไผฮู้บ่มีไผฮู้เพราะผ้ามันกันเนาะมันบ่ซ้ำกันอยู่แต่ก็บ่มีไผฮู้เพราะว่าหนึ่งลมหนึ่งเป็นหยังมันหลายอย่าง
หยัง
มันนั่นนั่น รายเงินบ่ แปดอันน้ำเอาวะ เก้าสิบพัน
สองโมงสี่
แปดสิบห้า
สามสองโมงสี่
<laughs> อีหลีวะเออ
มันจะเห็นอะไรก่อนเห็นอะไรก่อน
สิเอามงมาไปสิบ่ แต่ทอนเงินก่อนขายเครื่องไปนำกันเล่าเหตุการณ์ไปนำทุกคนเรื่องเมื่อคืนเนี่ยก็ยินดีกับน้องเพิ่นแหละเวทีทำอีท แต่นะแต่เพิ่นกับมุฟออนในวัยเนาะทุกคน
ใส่ทาสวมมงก่อนแล้ว
คันเป็นเฮาเนี่ยนะมาแบบสิยังมุฟออนบ่ได้แต่คิด
ดีแล้วเขาเจ้าได้มงเจ้าสิบ่อยากประกวดต่อ
อันแมน
อืมได้มงแล้วมันสิแบบน่ารัก
ขั้นได้แล้วก็สิ แบบขั้นไปเวทีต่อไปแล้วก็ตั้งความหวังอันนั้นแบบนี้ให้มัน
มันสิบ่คือคือ
มันสิบ่คึกคืน เรื่องจริงอันนี้จะสิแบบหืมกูต้องเฮ็ดรอบหน้ากูสิแบบเกิบเขาต้องเอาไว้เลยจากสองสามคู่
บัดนี้ต้อง บัดนี้ต้องแบบว่ามีสติแล้วบัดนี้เออ
มีสติเฮาฮู้เด้จุดอ่อนจุดบกพร่องเออ
เฮาโหผิดพลาดเลยเด้ คันบ่ผิดพลาดก็ บ่ บ่หยังก็เพิ่น
กะบ่ เขาเอิ้นกะบ่เป็นบทเรียนเลย
บ่มีสติอันนั้นบ่มีบทเรียนนำ
บ่มีสติ บ่มีบทเรียนอันนี้เฮาฮู้ข้อผิดพลาดมีหยังหลายอย่างเกิบเฮาก็บ่ได้เตรียมหลายอย่างคันเฮาฮู้เนาะ
อันนี้ได้เป็นบทเรียนแล้ว
เตรียมไว้สองคู่สามคู่ซื้อมาเอาไว้โลด
นั่นแหละ
อันนี้ครับคิดว่าเออมันมันมันไง
อีกสองมือสุดท้ายคือเบิ่งสองมือสุดท้ายมาเกิบขาดและผู้ดีหมู่เบอร์สิบเอ็ดหันเฮาสั่งเกิบให้เลาแล้วเลาอ่ะคอยใส่เลยเจ็บตีน
เออ
แล้วเราเสียสละให้เฮา
อืม
เฮาก็เลยเอาต่อนำจากเราหากมันคนละเบอร์กันสีเดียวกันแต่คนละเบอร์ของเฮาเฮาใส่สามแปดของเราใส่สามเจ็ด
อืม
แล้วก็เลยเออรู้สึกว่าโชคดีไปบัดมามือแท้กับพลิกอีก
อีกอีก
พลิกก็ขาดอีก แล้วเราสกอตเคียน แล้วบัดนี้ก็โทรให้อั่นเขาเอาเกิบตัวเก่าเขามาส่งเพราะว่ามันขาดคู่ละกิ่งอะนะ
อืม ใส่สองข้างมัน
แม่นเขาใส่เขาใส่ซองข้างข้างหนึ่งสามแปด
ความสูงมันสำคัญบ่
สามกันเพียงแต่หอบตีนเขาใส่ข้างข้างหนึ่งสามแปดข้างหนึ่งสามเจ็ด
อื ม อัลโหล
ตัวที่ตัวที่มันบ่ขาดอะนะ
อืม
เลยว่าเป็นแบบนั้น
เก่งเก่งเก่งบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเวทีต่อไป
เบื้องหลังบ่มีไผรู้
แต่เก่งมุฟออนนี่แหละนะทุกคนนะกับเพิ่นก็เล่าให้ฟังเท่านี้แหละทุกคนเป็นกำลังใจเพิ่นนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อบ๊ายบาย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสู้ๆสู้ๆอืม
บ๊ายบาย
<laughs>